สวัสดีครับ มาพบกับช่องผักกาดพานัว Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาดูความคืบหน้าอีกเช่นเคยของบ้านผักกาดนะครับ วันนี้ช่างค่อนข้างที่จะเข้าหลายคนเลยกำลังขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับอกไก่หรือเปล่าที่เขาเรียกเนาะกำลังมาดูนะว่าได้ถึงไหนแล้ว วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นายช่างทุกคนด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนบริเวณบ้านของผักกาดที่เขากำลังจะขึ้นห้องโถงใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นหลังคาจั่วสูงเลยนะครับ สูงประมาณหกเมตรนะครับ หลังคาจั่วอ่าเดี๋ยวช่างเขากำลังจะใส่อ่าโครงหลังคานะครับ น่าจะเป็นโครงหลังคา วันนี้อากาศร้อนนะฮะช่างเขาก็สู้เต็มที่นะฮะไม่ถอยเลย ยังไงก็มาติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องผักกาดพานัว Channel ด้วยนะครับ ยังไงก็มารอติดตามกันนะว่าบ้านผักกาดจะออกมาในลักษณะสไตล์ไหนนะครับ ที่คิดไว้นะคะจะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิก เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมข้างหน้า อีกได้เลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่องผักกาดพานัว Channel ด้วยนะครับ